หลานม่าสร้างปรากฏการณ์อีกแล้วนะครับ เข้าฉายที่จีนเพียง สี่ วัน ฟาดรายได้เป็น หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ล้านบาท รายละเอียดความปัง ความประทับใจจะเป็นยังไง ไปชมกันเลย อัปเดตวงการบันเทิงไทยและต่างประเทศ เมื่อโลกนี้คือละคร โดยร้านมาร์ยอง
ร้านมาร์ยองเป็นศูนย์รวมสรรพสินค้าครบครัน เครื่องมือทำมาหากิน เครื่องมือสร้างอาชีพ ประกอบไปด้วยเครื่องครัวเตาแก๊ส เตาอบเตาปิ้งย่าง หม้อก๋วยเตี๋ยว ตู้กระจก เตาสเต็กมืออาชีพ ทั้งอุปกรณ์ที่ใช้ในบ้าน และอุปกรณ์ร้านค้า โต๊ะพับเก้าอี้ชั้นวางสินค้า เต็นท์ตลาดนัดสำหรับพ่อค้าแม่ค้าแบบครบวงจร พร้อมให้บริการทั้งเงินสดและเงินผ่อน ผ่อนสินค้าเพื่อเริ่มธุรกิจใหม่ๆที่คุณต้องการได้ทันที เพียงบัตรประชาชนใบเดียวที่ร้านมาร์ยอง ใกล้บ้านคุณ
อย่างที่เรารู้กันนะครับว่าปีหนึ่งหนึ่งมาตรการของจีนนั้นจะอนุมัติภาพยนตร์จากต่างประเทศจำกัดปีละ สามสิบสี่ เรื่องเท่านั้น เพราะด้วยกฎเกณฑ์นโยบายการควบคุมเนื้อหาในภาพยนตร์ การเซ็นเซอร์ที่เข้มงวด จำกัดปริมาณภาพยนตร์ที่เข้าฉาย รวมทั้งไม่ให้ฉายในช่วงวันหยุดยาว จึงทำให้ยากมากที่จะมีภาพยนตร์ต่างประเทศเข้าไป แต่ถ้าเข้าไปได้แล้วเรื่องรายได้ก็จะทะยานแบบตั้งตัวไม่ติดทีเดียวครับ ซึ่งหลานม่าก็คือหนึ่งใน สามสิบสี่ เรื่องที่สามารถเข้าไปกุมหัวใจชาวมังกร ด้วยเนื้อหาที่ดูแล้วทำให้หลายคนคิดถึงอากงอาม่าที่รอคอยอยู่ที่บ้าน จึงไม่แปลกใจว่าภาพยนตร์เรื่องนี้ถึงได้ประสบความสำเร็จปังปุริเย่มากๆครับ สำหรับหลานม่านั้นภาพยนตร์ไทยที่ทะยานตัวเปิด ตัวไปพร้อมกับรายได้ชนิดที่ว่าประเทศไหนๆก็ขึ้นแท่นทำเงินทันที ล่าสุดได้เปิดเผยตัวเลขหลังจากที่เข้าฉายที่ประเทศจีน โดย จี ดี เอช ได้รับเชิญให้ไปฉายรอบปฐมทัศน์ในงานเปิดตัวภาพยนตร์หลานม่าที่นครกวางโจว ซึ่งจัดขึ้นโดยสถานกงสุลใหญ่ณนครกวางโจวเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคมที่ผ่านมา โดยมีผู้ชมให้ความสนใจและเข้าร่วมชมเป็นจำนวนมากทีเดียวนะครับเพื่อนๆ ช่างสร้างความประทับใจให้กับพี่น้องชาวไทยเป็นอย่างมากเลยนะครับ อย่างไงก็ ขอเป็นกำลังใจให้หลานม่าพุ่งทะยานไปอย่างต่อเนื่องเลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบและคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ช่วยกดติดตาม กดไลค์ และก็แชร์โพสต์นี้ให้ด้วยนะครับ จะดีใจมากๆเลยสำหรับวันนี้ อัปเดตวงการบันเทิงไทยและต่างประเทศเมื่อโลกนี้คือละคร โดยร้านมายองลาไปก่อนแล้วครับ